พี่สาม
สามเหรอ โอ้ทุกคนผิดหมดเลย แม่หยกสามเหรอ
ชี้ให้ชัด เลขไหนเด็ด เลขไหนดัง ชี้เลขเด็ด
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี วันนี้ด้วยพลังแห่งศรัทธา จึงต้องมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาขอโชคขอลาภจากศาลเจ้าแม่ต้นตะเคียนคู่ เพื่อนำไปฝาก เอฟ ซี แฟนช่องชี้เลขเด็ดโดยเฉพาะ ไปเลยครับเมื่อมาถึงศาลเจ้าแม่ต้นตะเคียนคู่สิ่งแรกที่ เอฟ ซี พลาดไม่ได้ต้องจุดธูปไหว้บนบานศาลกล่าวเพื่อแจ้งให้ท่านทราบว่าวันนี้เรามาไหว้ท่านแล้วนะ ธูปที่ใช้จุดนะ จุดห้าดอก พร้อมกับชุดบูชาชุดบูชานี่มีทั้งน้ำเปล่าน้ำแดงน้ำส้ม วันนี้หงแดงจะบูชาศาลเจ้าแม่ต้นตะเคียนคู่ ด้วยชุดน้ำส้มอิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสน่ห์โปรยมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธมาหา ยาตรายามณี วันชัยมารสี มั่งมีลาโภ นะโมพุทธโปรยมาด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้างมา วันนี้ลูกช้างเดินทางมาขอโชคขอลาภจากศาลเจ้าแม่ต้นตะเคียนคู่ แม่หยกแม่มณี วันนี้ขอให้หงแดงมีโชคมีลาภเพื่อนำโชคลาภเหล่านี้ ไปฝาก เอฟ ซี ช่องชี้เลขเด็ดด้วย หลังจาก ไหว้บูชา ศาลเจ้าแม่ต้นตะเคียนคู่แม่หยกแม่มณีแล้ว ต่อจากนี้ไปนะจะเป็นการจุดธูปมงคลเพื่อขอโชคขอลาภ ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องชี้เลขเด็ด นี่คือธูปมงคล ที่ทางวัดโปรยฝนนะหลวงพ่อกุยเตรียมไว้ให้ วันนี้หงแดงมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูซิว่า เลขจะออกมาเป็นเลขอะไร วันนี้หงแดงชอบนะชอบไปที่ ธูปสีแดง ธูปสีแดงเป็นธูปมงคลพญานาค นี่คือธูปมงคลที่ถูกเลือกขึ้นมาเพื่อจุดขอโชคขอลาภจากศาลเจ้าแม่ต้นตะเคียนคู่แม่หยกแม่มณี วันนี้ดูซิว่า จะสุขสมหวังดังที่ขอไว้หรือไม่ เอฟ ซี ช่องชี้เลขเด็ด อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ติดนะ
ชี้ให้ชัด เลขไหนเด็ด เลขไหนดัง ชี้เลขเด็ด